สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับ วันนี้มาอยู่ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูรถยนต์ไฟฟ้านะครับ โดยโจทย์ของเราในวันนี้เนี่ยเราจะหารถยนต์ไฟฟ้าในราคาที่ไม่เกิน แปดแสน บาทเนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูกันว่าในงานเนี่ยมีรุ่นอะไรบ้าง และมียี่ห้ออะไรบ้างนะครับเผื่อเป็นทางเลือกกับทุกคนได้นะครับสำหรับใครที่สนใจรถยนต์ไฟฟ้าในราคาที่เข้าถึงง่ายครับเราจะรวบรวมมาทั้งหมดในคลิปนี้เลยนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีรถรุ่นอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ก่อนจะพาไปดูรถยนต์ไฟฟ้าราคาต่ำกว่า แปดแสน บาทเนี่ยต้องบอกเลยว่าบรรยากาศในงานปีนี้คึกคืนมากสำหรับใครที่สนใจอยากเดินเล่น ก็สามารถมาเยี่ยมชมงานได้บัตรราคาเพียง หนึ่งร้อย บาทต่อคนเท่านั้น โดยสามารถซื้อบัตรได้ที่บริเวณหน้างานและทางออนไลน์ผ่าน ไลน์แอปพลิเคชันครับและภายในงานก็ยังมีแคมเปญแจกรางวัลถึง สี่ แคมเปญด้วยกันแคมเปญแรกเพียงซื้อบัตรเข้าชมงานตอบแบบสอบถามลุ้นรับรางวัลรถยนต์ไฟฟ้า jaecoo หก ev และรถจักรยานยนต์ สอง รางวัลจากแบรนด์ Yamaha และ Honda แคมเปญที่ สอง เมื่อจองรถยนต์ภายในงานก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรถยนต์ไฟฟ้า NETA V-two Smart หรือจองรถจักรยานยนต์ลุ้นรางวัลจักรยานยนต์ Kawasaki ดับเบิลยู สองสามศูนย์ แคมเปญที่ สาม เพียงร่วมกิจกรรมลงทะเบียนบัตรอภินันทนาการก็ลุ้นรับจักรยานยนต์ Suzuki Burgman ได้ที่ฟอรัม ฮอล สี่ และแคมเปญสุดท้ายกิจกรรมช้อปปิ้งมูลค่า หนึ่งพัน บาทขึ้นไปภายในฟอรัม ฮอล สี่ ร่วมลุ้นรางวัล e-scooter Yadea Modern มาเริ่มกันที่บูธแรกคือบูธของ บี วาย ดี บูธนี้นี่ลดกันเกือบทั้งพอร์ตนะครับ ทุกคนน่าจะเห็นราคากันมาแล้ว โดยตัวที่คัดมาเนี่ยจะเป็น บี วาย ดี Dolphin รุ่น Standard Range ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แบต ห้าสิบจุดสองห้า กิโลวัตต์อาววิ่งได้ สี่ร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร และ บี วาย ดี Dolphin รุ่น Extended Range ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แบต หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์อาววิ่งได้ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ต่อมาเป็น บี วาย ดี เอ็ม ซิกซ์ รุ่น Dynamic ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แบต ห้าสิบห้าจุดสี่ กิโลวัตต์อาววิ่งได้ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร และอีกหนึ่งรุ่น บี วาย ดี Atto ทรี ในรุ่นพรีเมียม ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แบต ห้าสิบจุดสองห้า กิโลวัตต์อาววิ่งได้ สี่ร้อยสิบ กิโลเมตร และ บี วาย ดี Atto ทรี รุ่น Extended ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แบต หกสิบจุดสี่ กิโลวัตต์อาววิ่งได้ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร แบรนด์ต่อมาคือแบรนด์ จี ดับเบิลยู เอ็ม แบรนด์นี้เปิดตัวรถใหม่หลายรุ่น แต่ว่ารถยนต์ไฟฟ้าที่ราคาต่ำกว่า แปดแสน จะเป็นตัวของ Ora Good Cat โดยในรุ่น Pro ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น Ultra ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โดยทั้งสองรุ่นนี้แบตเตอรี่ขนาดเท่ากันอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาววิ่งได้ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรและมาต่อกันที่บูธของฉางอาน โดยรุ่นที่เลือกมาจะมีตัวของ Lumin ในรุ่น L ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แบตขนาด ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าแปด กิโลวัตต์อาววิ่งได้ สามร้อยหนึ่ง กิโลเมตร และ Lumin รุ่น แอล ดี ซี ราคา สี่แสนเก้ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท แบต ยี่สิบแปดจุดศูนย์แปด กิโลวัตต์อาววิ่งได้ สามร้อยหนึ่ง กิโลเมตร และอีกหนึ่งรุ่นเพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆ คือในตัว Deepal เอส ศูนย์ ห้า บี อี วี รุ่น Light ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แบตขนาด ห้าสิบหก กิโลวัตต์อาววิ่งได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร มาต่อกันที่บูธของ Omoda กันบ้าง โดยตัวที่ราคาต่ำกว่า แปดแสน จะเป็นตัวของ Omoda ซี ไฟว์ ev ในรุ่น Long Range ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น Long Range Ultimate ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท โดยทั้งสองรุ่นนี้จะแบตเตอรี่ขนาดเท่ากันอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า กิโลวัตต์อาววิ่งได้ ห้าร้อยห้า กิโลเมตร แบรนด์ต่อมามากันที่ จี เอ ซี Aion เพิ่งเปิดตัวกันไปสดๆร้อนๆ คือในตัวของ AION ยู ที ในรุ่น Standard ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แบตขนาด ห้าสิบ กิโลวัตต์อาววิ่งได้ สี่ร้อย กิโลเมตร แบรนด์ต่อมาถือว่าเป็นแบรนด์ที่ร้อนแรงสุดๆในเวลานี้ นั่นก็คือแบรนด์ Neta โดยรุ่นที่ราคาต่ำกว่า แปดแสน บาท จะเป็นในตัวของ Neta วี ทู รุ่น Light ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น Smart ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท โดยทั้งสองรุ่นแบตเตอรี่ขนาดเท่ากันอยู่ที่ สามสิบหกจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาววิ่งได้ สามร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตร และอีกหนึ่งรุ่นคือ Neta X รุ่น Comfort ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แบตขนาด ห้าสิบเอ็ดจุดแปด กิโลวัตต์อาววิ่งได้ สี่ร้อยหนึ่ง กิโลเมตร และรุ่น Smart ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แบต หกสิบสอง กิโลวัตต์อาววิ่งได้ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร และแบรนด์สุดท้ายก็คือแบรนด์ เอ็ม จี แบรนด์นี้บอกเลยว่าเดือดสุดๆเหมือนกัน รุ่นแรก เอ็ม จี โฟร์ รุ่น D Standard Range ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แบต สี่สิบเก้า กิโลวัตต์อาววิ่งได้ สี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตร รุ่น D Plus Long Range ราคา หกแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท แบต หกสิบสี่ กิโลวัตต์อาววิ่งได้ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร และรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวไปล่าสุดคือตัวของ เอ็ม จี เอส ไฟว์ ev โดยในรุ่น D ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และในรุ่น X ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท โดยทั้งสองรุ่นนี้แบตขนาดเท่ากันอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลวัตต์อาววิ่งได้ สี่ร้อยสิบหก กิโลเมตร
พาชมเรียบร้อยนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าราคาไม่เกิน แปดแสน บาทนะครับก็ได้คัดได้รวมมาให้ทุกคนได้ดูกันแล้ว ถ้าตกหล่นยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ เพราะว่านี่รถเยอะมากนะครับ เราพยายามเดินดูเดินหาให้นะครับ ว่ามีคันไหนที่ราคาไม่ถึง แปดแสน บ้างนะครับ เพราะว่าก็มีการลดราคาหลายคันเหมือนกัน ก็เลยรวบรวมมาให้ดูเผื่อใครสนใจรถยนต์ไฟฟ้าในราคาที่ไม่แพงจนเกินไปเนี่ยก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยทุกคนได้นะครับถ้าใครสนใจอยากออกรถในงานเนี่ยก็อย่าลืมมาเดินกันที่งาน Motor Show กันเยอะๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย